สวัสดีครับผมชาววัยรุ่นอินโดทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลหนีเที่ยวนะ วันนี้ ก็ ไปเล่น บ้านจานบอยกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน น้องแหนนะ ในเขต กุดรังนะฮะเดี๋ยวจะเข้าบ้านไผ่ต่อนะครับ ก็ระยะทางประมาณ40กว่ากิโลหรือถึงประมาณ60นะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านไผ่ต่อนะฮะก็ระยะทางประมาณเท่าไหร่เนี่ยเข้าบ้านไผ่21กิโลนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเดินทางตอนกลางคืนนะฮะต้องขับรถระมัดระวังนะฮะเพราะว่า รถบรรทุกนะฮะเยอะมากเลยนะครับเส้นทางนี้เพราะว่าเป็นเส้นทาง เป็นเส้นหลักนะฮะเป็นถนนมิตรภาพนะฮะโอเคครับ ไปชมกันครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงนะฮะ อยู่ สามแยกนะ สามแยกบ้านไผ่นะฮะบ้านไผ่โคราชนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะฮะจะเข้าในตัวเมืองบ้านไผ่นะครับ ก็มีรถ พยาบาลนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะแต่เราก็ แอบทางให้แล้วนะฮะ ตอนนี้ถึงบ้านแฮดแล้วครับผมเติมน้ำมันก่อนนะฮะ น้ำมันก่อนนะฮะ มันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่เราต้องข้ามถนนก่อนนะฮะ เราต้องดูรถก่อนนะเพราะว่าคืออย่างว่านะถนนมิตรภาพ รถเยอะนะ ไป อีกประมาณ20 โลนะฮะ นี้นะฮะก็เข้าบริเวณในหมู่บ้านต้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็อำเภอมัญจาคีรีตรงไปนะฮะ แต่เราไม่ไปนะเพราะว่าเรามาบ้านต้นนะบ้านจานบอยนะฮะ อ้าวสวัสดีครับโอ้ใส่หมอแวด โอ้
ครับอยู่
สวัสดีครับ
เหยียบเบรกนะ เยี่ยม เยี่ยม
ไปแล้วไปไหน
เดี๋ยวอีกนึงเกียร์กรอบเครื่องเอาแล้วนี่
บ่ มักแต่ว่าเสียงสินะ เรามักเสียงสิเลย แม่นบ่มักแบบบ่ดังแปะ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 เลย
ตัวลูกหน่อย ลูกหน่อยข้อทอใหญ่เนาะมันก็เป็นสี่ตัว
ไอ้ลูกเด้นี่
ลูกเดิมนี่เดียว
ลูกเดิมเหรอกี่เดิมนี่ล่ะ
ลูกเดิมข้อทอ30แล้วมึงเดียว
อย่าแห้งไรเนาะพวกคิดว่าท่าน
อันนี้ก็25อะไรมา3
มันสิได้ไล่ คันไปไล่ตะข้อทอมันก็ซ้ำซื้อทอไม่ก็
ห้าก้นสวบ
ไล่ข้อทอมันต้องไปไล่ไป ค่าท่วมค่าสร้างค่านั่นก็สิตก500สู้ซื้อเคแมนมาดีกว่า600กว่าบาทแต่ยังเสียนั่นก็คันว่าไปฟิวอะครับแม่น
หน้าเคแมนน่ะปากคอมันนี่ไข่ๆ
แม่น
คันปากคอมันงามนี่คือเนาะคือแบบของชั้นนะ
ปากมันบ่งามปากมันอยู่ในพวก
ปากมันอยู่ไหนเนาะแม่นหางอยู่ไหนนะคันออกมา
ปากมันอยู่ในแล้วมันเหี่ยนแม่ เอาต่อก็ได้ต่อว่า
ไม่เกี่ยวใหม่เลยวะ
ไปตัวจัก พูด
เอาไปฟิวเตียวซ้อเดี๋ยวผมมาเตียวซ้อมากันเนี่ย
เออมันหน่อยกะ นะ อันเรืออยู่นั่นก็มี
ไม่ชิวเถอะวะ
มันหน่อยมันหน่อย
มันใหม่เดี๋ยว
บอน มันล้างเครื่องไหมเป็นจังซี่
อ๋อ
คือมันซุ่มเศษทุกคนก็ไร
เรามาถึงแล้วนะ โอ้ไปถ่ายคลิปด่วน
เอา
โอ้ยคลิป
เมื่อจะไปพูดกันดึงก่อนครับ ช่วงนี้น้ำไหลจะเข้าไปด้วยครับ
อันนี้ก็สังเคราะห์
เขาไปปั่นมันเสียงแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวปั่นมันเสียง
คือไอ้หน่อยพี่ฟิวเนาะ
คือเอางามแล้ว
เอา
นั่นน่ะมันส่งก็ได้เนาะ
แมนครับเอาช่วงนี้แหละครับ
งามเลยผมว่าส่งนี่งาม
แมนดำดำดำจริงนะครับ
ดูแลง่ายมันสะอาดตาดีไหม
แมน
แม่นของอัน
ผมว่าไหม
ที่แรกผมซื้อสเปรย์มาเลยได้ครับว่าญี่ปุ่นขั้นปลาวานแล้วครับ
ผู้ไทยใส่
แมนปลาวานมัน
แม่นคักแม่นเนี่ย
แต่มันตาสีมันก็สีงาม
โอ้
ฮะ
นี่ผู้ไทยใส่
เด้
สังเคราะห์ร้อย
แมน
บ่จักเจ้าบาทนี่จัก
200กว่าบาท
น้ำมันเชียงอ๋อ
เออ
ห่วย
ไหมนี่
ของเนี่ยซิกเด้อ
บ่ใส่
สิ
แม่น
ใส่120พอละ
ตัวนี้ใส่มด
กี่มันเห็นแต่พวกรถสิบล้อ
ว่าหันใส่มดตุนวะตัวนี้ใส่มดตุนอยู่
ซ้ำคอก็เลยว่าถ้าแล่นไกล
กะดีเลยมดตุน
มันหนืดกว่ากัน
ลอง
มันไปย่นระยะการใช้งานต่างกันอยู่
อย่าเติมเกินนะ
เอาเฮ็ดเครื่องไว้มันก็
เติมเครื่องหนึงก็ได้
ตัวนี้ผมใส่ของมดตุนอยู่ฮะ
ต้องเติมไกลเติมดิสไปตัวเนาะ
ผมมาใส่ครับ
อันนี้เครื่องเลยเนาะ
ผมเน้นเปลี่ยนดู
มันอันนี้ไหมมันนิ่มดีเลย
2,000 โลเปลี่ยนออก2,000 โลเปลี่ยนออกครับถ้าแม่นไปทริปหรือเปลี่ยนออกเลยครับ
แม่ครับผมเพื่อนว่าเขาจะเปลี่ยนว่าหันนี่แหละ
ครับ
ว่าสิไปเนี่ยแม่นเลยเปลี่ยนเลยฝ่าเปลี่ยน
ครับเดินทางยามใดผมเปลี่ยนออกเลยครับผู้มันมาตรฐานกว่าผมว่า อุ่นใจครับ คนละร้อยร้อยทุกคิวเขาเวียนไปตลอดครับ กลับมาจากร้อยเอ็ดยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่ครับ เปลี่ยนออก
ผม
สร้างไงขี้ขนิดจะสร้างไง
ตัวเลี้ยงของผม
ดูแรงไง
แต่ว่าป่าวานเปลี่ยนออกแล้วไป
พักก้า พักก้านะ พ้นกัน
แต่ว่ายอมอยู่ว่า ไปนานกลับมาน้ำมันเครื่องยัง
ว่า จะพากันไปโอโฟนะครับ โอโฟอยู่ขอนแก่นนะฮะเขาบอกว่ามี อะไรนะบอลลูนนะมีงานบอลลูนนะฮะเราว่าจะไปดูนะ ระยะทางก็ไม่ไกลนะฮะไปขอนแก่นนะฮะ25 กิโลนะฮะ ขี่รถแป๊บเดียวนะฮะ หลอดบอลลูนเหรอ อันนี้คือเทศกาลอาหารและบอนลูนนานาชาตินะฮะ
ก็จอดถึงมองได้เนี่ย
ฮะ
ก็จอดถึงมองด้วย
ที่จอดรถพอดีเล่นบ่ ถึงวังแล้วเนาะ ลมหนาวอะไรจังซี่
เพราะว่าสารคามสิเริ่มหนาวว่าวันที่ 3
อ่า
ไปวะ
ได้
มันก็สิเห็นว่าเฮาขี่รถเข้ามา
คือเห็นคือตาดี
บ่รู้ ไปวะ
โอ้แนวกินหลายวะ ของ คือแนมเห็น <laughs> คือตาดีแท้
นี่ซอยนี่
อ๋อ
น้องเยอะแล้วนี่
เดี๋ยวปอนก็บ่มาวะ เคียบมัก
แล่นรถนี่
เคียบวะเนี่ย ซา ไม่ดีบ่เฮ้ย ฮะ
ใส่เขาได้หลายหมด
มันหนามันห่างพอดอก แม่นบ่
ไปถือเอียงยังไง
ขาดจุ้ยเนาะ นี่แล้วเดี๋ยวนี้แบบนี้แล้วเนี่ย <laughs> ซื้อไว้เอา เต็มอยู่ ฮะ เนื้อให้น้ำมันเหรอ แมนละลาย อันนี้เร็วนะ อันนี้น่าสนใจนะตอนนี้มาซื้อของ10 บาทโอ้เขาก็เป็นนะสิวะ
ขอความร่วมมือมาทุกอย่างจริงๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องฝากด้วยฝากด้วยอาจจะประกาศบ่อยย้ำบ่อยบางทีพี่น้องก็อาจจะรำคาญอยู่คนที่เขาให้ความร่วมมือประกาศนักหนา
เออ
มันจำเป็นครับเพราะว่าบางคนไม่เหมือนท่านนะครับพอท่านได้ยินท่านทำปฏิบัติแล้วแต่คนที่ ได้ยินแล้วเฉยเลยครับเราต้องย้ำให้เขานะครับ พี่น้องเขาเข้าใจให้อภัยกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องที่น่ารักของ
คือว่ามีแต่
ใจทุกท่าน
ว่าเป็นได้กินวะ
ขอ
ร้านหอยทอดแม่เงาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมสูตรเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บแน่นอนครับอิ่มอร่อยรสเด็ดสูตรเด็ดเจ้าเก่าเจ้าเดิมหอยใหญ่หอยสดไข่แดง
เดี๋ยว หมวกกันน็อกออกมาก่อน คาดถือว่าหนัก
เชิญด้านนี้เลยนะครับร้านแม่เงาะ
นี่
สดสดใหม่
แค่พอดีเลยทีมลงนี่ นั่น
กรอบ กรอบน่ารับประทานหอยใหญ่หอยสดไข่แดง น้ำจิ้มรสเด็ดเชิญด้านนี้เลยครับ
เอาเล่เข้ามา ไอ้นะ โอ้ยบ่ถอดบ่ถอด เมื่อยเมื่อยเมื่อยเลย
มันโล่ง
มื้อนั้นถอดกลับบ้าน โอ้ย คิดฮอดคิ้วบักคักมันเมื่อยนะลมมันตีนะเออเขานะ
บ่สนใจเคลือบสีบ่
อะไรชุดสีป่ะ
บ่เคลือบสีแม่เคลือบ